ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 31 สัปดาห์แล้ว แต่มีอาการปวดหัวมาก และปวดขามากจนเดินไม่ได้นะคะ อันตรายไหมนะคะ จริงๆแล้วถ้าสมมติว่ามีอาการปวดจนถึงขั้นเดินไม่ได้เนี่ย หมอแนะนำให้คุณแม่นะคะ ไปโรงพยาบาลก่อนวันนัด อย่าทนนะคะ คือถ้ามันเป็นหนักขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ควรที่จะทนอยู่ที่บ้านนะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณแม่ทนเนี่ย หมอก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าอาการที่เป็นตอนนี้มันเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหน แต่สามารถบอกได้ว่าเป็นอาการที่ไม่ปกติค่ะ เพราะว่าการปวดหัวในช่วงของการตั้งครรภ์คือมีได้บ้างอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ แล้วก็ส่วนอาการปวดขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เจอได้ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าน้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นนะคะ รวมทั้งน้ำหนักของมดลูกเนี่ยมันจะไปกดทับที่บริเวณเรียกว่าช่องท้องด้านล่าง แล้วเราก็จะทำให้ไปปวดบริเวณต้นขา หรืออาจจะเกร็งไปถึงช่วงน่องช่วงหัวเข่าอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วนะคะ แต่อาการปวดเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ปวดหนักจนถึงขั้นทนไม่ได้อะค่ะ อาการปวดในช่วงของการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นอาการปวดในลักษณะของปวดแบบให้เรารำคาญ แล้วก็รู้สึกใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีความสุขนะคะ มันจะไม่ได้ปวดจนถึงขั้นทรมานแบบทนไม่ไหว คือมันทนได้แต่มันไม่หายไป แล้วมันก็ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีความสุขอะ ถ้าสมมติเป็นอาการปวดในลักษณะที่ปวดแบบพอทนได้แต่พอรำคาญแต่ไม่หายเนี่ย แนะนำนะคะให้รับประทานยาพาราเซตามอล1เม็ดดูก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ายาพาราเซตามอลเป็นยาแก้ปวดกลุ่มที่สามารถใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ในช่วงของการตั้งครรภ์1เม็ดทุก6ชั่วโมงได้เลยนะคะ ลองกินดูสักวันหนึ่งอะถ้าเกิดว่ารับประทานยาพารา1วันแล้ว อาการปวดมันดีขึ้นชัดเจนเนี่ย ก็แปลว่าอาการปวดตัวนี้เป็นอาการปวดที่ไม่รุนแรงนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานยาพาราเซตามอลไปแล้วทุก6ชั่วโมง1วันอาการปวดไม่ดีขึ้นเลย แปลว่าอาการปวดตัวนี้เป็นอาการปวดที่ค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องมีการตรวจเพื่อหาสาเหตุ และถ้าเกิดว่าได้รับการตรวจแล้วพบสาเหตุเราก็คือรักษาตามสาเหตุนะคะ แต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่พบสาเหตุเนี่ย คุณหมอจะเป็นคนพิจารณาให้เองว่าควรที่จะใช้ยาอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่ให้คุณแม่หายปวดนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นยาที่ใช้ได้อย่างปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะไปตรวจแล้วก็ให้อยู่ในดุลพินิจของคุณหมอในแง่ของการรักษาหรือการให้ยาแก้ปวดตัวอื่นที่เหมาะสมอีกทีนะคะ ยังไงหมอแนะนำให้คุณแม่นะคะ ไปตรวจให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้หายปวดจากทั้งปวดหัวแล้วก็ปวดขาด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้หายปวดเร็วๆก็แล้วกันค่ะ